แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ Des go ที วี นะครับผมนะ อ้าย ขออภัยที่หายไปนานนะฮะ พอดีว่าผมเนี่ย
สีเขียว
คือคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้รู้เพราะว่าผมเนี่ยบอกนะ รู้เพราะว่า พลังจิตมั้งไม่รู้แหละ เอาเป็นว่ามึงรู้แล้วกันนะ ใครรู้แล้วก็รู้ไปเลย
ริวน้องก็ถามว่าทำไมต้อง
ใครที่ยังไม่รู้คือผมจะบอกอย่างนี้เว้ย มันจะมีเหตุผลอยู่ทั้งหมดสามประการด้วยกัน ที่ผมเนี่ยทำไมถึงไม่อัดคลิปเลย ทำไมถึงไม่ทำอะไรเลยอะไรแบบนี้ คือว่าประการแรกเลย คือ ผม ทำงานอยู่ ไม่ใช่ทำงานแบบว่า อะไรวะ ไม่ใช่ทำงานแบบว่าทำไร่ทำนานะ เพราะว่าผมทำไร่ทำนาไม่ได้ ผมเป็นโรคคันนะฮะ
อ๋อ
เวลาผมทำนาปุ๊บมันก็จะคันทันทีเลย เนี่ยขนาดตอนนี้ผมยังเกาอยู่เลยเนี่ย โอเคฮะ
เออไอ้ริวบอก
ส่วนประการที่สองเนี่ยเอ้ยประการแรก
เดี๋ยวต้องปรับ
<laughs> ไม่ใช่ดิ ประการแรกก่อน เออ คือประการแรกเนี่ย คือผมอยากจะบอกว่า ผมเนี่ยนั่งวาดรูปเล่นอยู่ ใช่ฮะผมนะ ผมนั่งวาดรูปเล่นอยู่ ไม่มีอะไรทำจริงๆ อย่างที่สองเลยก็คือผมติดเกม
เหี้ยซับปักตุ่มหรือเหี้ยอะไรวะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าผมติดเกมอะไร เดี๋ยวผมพาไปดู
อืม
<coughs> นี่แหละครับคุณผู้ชมเกมที่ผมติดมากๆเลยตอนนี้ คุณผู้ชมบางคนอาจจะงงนะ มึงเล่นเกมแบบนี้เหรอวะ
จะไปทำอะไร
เออใช่ กูเล่นเกมแบบนี้แหละ กูกำลังนั่งฟาร์มเลยเนี่ยไอ้สัส เกมมันสนุกจริงๆนะคุณผู้ชม อาจจะไม่แนะนำให้เล่นก็เหอะ บางคนอาจจะไม่ถูกใจเนี่ย เกมถ้าคุณเห็นแค่นี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นเกมมด แต่ช่างเหอะ เราจะไม่ได้มาคุยเรื่องประเด็นนี้ แต่ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นก็
แล้ว
คอมเมนต์นะ
ทำแต่ทำเราสักจากล้อจักรยาน
โอเค ส่วนประการที่สามเนี่ยก็คือ คลิปแม่งด้านอีกแล้ว แล้วมันไม่ได้ด้านคลิปเดียวเลยนะ แม่งด้านสามคลิป ไอ้เหี้ย คือแม่ง ง่าย แม่งปวดหัวชิบหายเลย คือแบบมันด้านแม่ง ด้านหนึ่งคลิปไม่พอ แม่งต้องด้านสามคลิป ไอ้
เอาปืน
นี่
ริวเอาปืนมาดิ กูใช้กระสุนไม่ไหวแล้ว
แม่งเอ้ย เอาเป็นว่าเรารีบไปเลยดีกว่านะฮะ อย่าได้เสียเวลาเลย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยครั้งครั้งที่เรา เซฟไม่ได้คลิปเลย
โอเคครับ นี่คืออีกคลิปหนึ่งที่ผมอัดเอาไว้แล้วมันด้านนะฮะ เฉยแม่งเสียงดังอย่างนั้นแหละ มาดิ กูฝึกจากคลิปที่แล้วมาเฮียเฮ้ยดีเฮียเลยเนี่ย
โอ้ย
ตายไอ้สัตว์
ไม่เคยทำอะไร กูจะ
เป็นว่าช่างแม่งเถอะ
กูเกีย
จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้ไปฝึกฝีมือมานะครับผมนะ ไม่เชิงคลิปที่แล้วหรอก เชิงคลิปด้านที่แล้วไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย คลิปแม่งด้านอีกแล้ว เอาเป็นว่า
ไอ้สัตว์ยิงก็ตายแต่กูมันรู้เลย
อย่าไปใส่ใจเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะ เราเล่นในคลิปนี้เลยดีกว่า
ยิงยิงก่อนตายและกองทัพไอ้แซ่ เดี๋ยวพี่ไปดูให้
โอ้จีสัส เฮ้ย เปี้ยงเอาเฮ้ยผิดตัว เฮ้ยจีสัส เฮ้ยยิงขึ้นสูงเกินไปเหรอ เอาเป็นว่ามึงตายไปไอ้สัตว์ เอ้าเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ แล้วก็ช่างมันเถอะ เออฉันต้องไปที่เครื่องฮิวก่อน ไอ้บ้าเฮ้ย ไปโดยด่วน ผมไม่ได้จะประหยัดกระสุนนะ เอ้ากดผิดแม่งเอ้ย จะกดเติมกระสุนแม่ง รูปร่างแม่งเหมือนกันนี่เหี้ย เอาเป็นว่า เราเข้าไปเลยดีกว่าทำไมทุกอย่างมันยืดหมดเลยวะเนี่ย เราเติมกำปั้นว่าดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ อะไรนะ
Access denied. Propulsion shaft gate blocked.
น่าจะ น่าจะต้องกดตรงนี้ โอ้ เอาเป็นว่าเราต้องไปหารหัสแล้วตรงนู้นใช่ไหมที่จะต้องไปหารหัส โอเคต้องแก้ puzzle อีกแล้วต้องใช้ความจำระดับพระเจ้า ต้องยิงตรงนู้นก่อนฮะ เฮ้ยมันมันตายยากจัง โอเค
ไม่ใช่ตุ๊กตาหน้าก็ดี
ข้าได้ฝึกฝีมือมาแล้วพวกเจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอก
ตุ๊กตาหน้าก็ดีเลย
มั้งนะ
ตุ๊กตาหน้าก็ดี
โอ้ my god บอสเหรอ โอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้โห กล้ากลับมาอย่างนั้นเหรอเล่นยังไงวะบอสตัวนี้เอา เอาทำไมหลบไม่ได้เอา เอา
อืม
เอา เอามากูจะเล่นตัวแปะมันอย่างเงี้ย เอาไปแดกไอ้สัตว์
มึงเห็นกูนั่งในเครื่องที่เป็นอะไร โอเคมาถึงแกเป็นว่านะ เหี้ยเลย
อึช โอ้ย
บู
อึช
เดี๋ยว
โอ้โหโหโห
จัดการสัปดาห์สัปดาห์เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อึช
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเกมอะไรเลยเอ้ยเกมอะไรทำได้ เล่นเกมอะไรดี
กูจะวนล้อมกับมึงอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ฮะเล่นเกมเหรอ เอ้ย
โอ้ยแม่งตีแรงจังว่า
อ๋อพี่ มึงลืมไหมเนี่ย มึงเป็นระดับเทพเกมนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดมึงเอ้ยมึงเป็นระดับเทพเกมนี้ถ้าเกิดมึงไม่มึงไม่ระดับเทพ
เอาละ
ซีซีซีอยู่สองคน
พอที่มาจะมาเล่นชักเขย่อกับมึงแล้วอึช
เต็มแล้วควาย
มาหลบหลีกแทรกซึม
วิ่งไม่ได้มันต้องวิ่ง
อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเวลากูก็เพื่อนกูนะกูจะไม่ได้หรอก
จะ เร่งความเร็ว
มามา
เออกว่าจะตายได้ไอ้เหี้ย
เฮ้
แม่งเอ้ยเล่นใหญ่ที่บายเลย
Ready station now active.
สี่
<sighs>
แล้ว
Healing process completed.
ฮิลลิ่งเรียบร้อยขอบคุณ
ภารกิจกู้ระเบิดยังไม่พูดเลยเฮีย โอ้ยเชี่ย
มันได้ยินเสียงบางอย่าง
มึงมาหา
ก็มาขัดข้าตอนที่ข้าหาของอย่างนั้นเหรอ อะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้เอาไว้ทำอะไรว่าไม่เคยเห็นตั้งเยอะเลยนะแต่ว่ามัน ไม่เห็นว่าจะทำอะไรได้นะ
ฟรีมั้ง
ใครรู้ว่าทำอะไรได้บอกด้วยนะ เงิน
ฟรีมั้ง
โอ้เยี่ยม เดี๋ยวจะเอาไปซื้อลูกสองอันนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม เราต้องไปหารหัสใช่ใช่ใช่ เก็บของเก็บของ น่าจะต้องไปจากบนนี้แหละคุณผู้ชม
สั่นเหรอ อ๋อจุด B ก็จุด B ไง มึงต้องมา ไอ้
อืมไม่มีอะไรให้ทำเลยวะ
จบเกมแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ไม่คือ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 ไอ้ที่ต้องมาดูดูดูในจุด B เลย ใส่สัตว์ได้ เอ เค
โอ้ ย
สัจจะรัสเซีย
พาสุดหันซ้ายอีกแล้ว
อ่ะจุด A
เอ้ยเดี๋ยวนะตาไม่ได้ไวขนาดนั้นเว้ย
กูกูพูดกูพูดแล้วมันจะมาจุด
เอาผิดเหรอ
มันจะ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 มาจุด A
เอาอยู่ตรงไหนวะ
ลืมเถื่อนจริงเลย เชี่ย กูจุด A แล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
มาแล้วมาจุด A
เอา มันเลยทีนี้ เอาไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
เชี่ยกูบอกจุด A จุด A
โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ทัน เอาไม่ใช่เหรอ อ่ากูต้องมากดมันๆอยู่อย่างเงี้ยแหละไอ้สัส ศูนย์หกเจ็ดแปดโอเค ขอบใจมากเลย เฮ้ เดี๋ยวผมจะลองหาให้ครบสี่ชิ้นดูดีกว่าดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ตู้ม
ผมจะลองหาตามพื้นนะ
เหยียบ
เอาเป็นว่าเราลองหาดีกว่า
อ่าเราเอ๊ะแล้วมันเข้าเลยวะ
ถ้าเกิดว่ามัน เราจะต้องหาตามแมปนะเพื่อที่จะให้มั่นใจได้ว่าเราจะต้องเจอนะ
พี่ว่านะไอ้รูต้องไอ้ไอ้ไอ้รูต้องแบบต้องต้องดีไง ต้องถึงจริงเลยตัว โอ้ โอ้ย ไอ้ที่นี่ระเบิดตรงนี้
โอ้ เยอะจังวะโอ้
ระเบิดตรงนี้ระเบิดตรงนี้
ไอ้ยิงไอ้อ้วนก่อนเลย เอา ให้มันกล้าตีกูอ่ะเอาเอามึงกล้าตีกูกูยายิงกูน่ะมาดิ เอาเอากูเจ็บ
แล้ว
เอาอะไรวะ
ไอ้ที่กูที่มัน
เอาเอากูเหรอไอ้อ้วนเดี๋ยวนึงนะไอ้อ้วน ไอ้ตัวนี้โคตรอึด เอาไอ้อ้วน เอาทำไมไม่ตายวะ อึดมากใช่ไหมไอ้อ้วน
ไอ้สัตว์ไอ้
ยืนตรงไปดิ เอา สงสัยอยากตายแทนเพื่อนมาก โอ้ยตัวนี้ยิ่งเก่ง ถ้างั้นเก่งมากใช่ไหม หยุดเวลาแล้วยืดไปดิ
เหี้ยอะไรเนี่ยกูถูกแล้ว
เอาละ
เกม
ขอให้โชคดี ไปตายในนรกซะไอ้เปรตเอ้ย เอาละตรงนี้ต่อไปก็น่าจะมีแล้วแหละ
เอออื
ต้องบวกกันยาวๆเลยจังหวะนี้
ม เ
เฮ้ยทำไมมันไม่ตาย มันยังคลานได้ อ่า มันแดกกูแล้ว
พี่พี่มัน
เน็ตหลุดแล้วฟิล
เออไม่รู้
เอาเป็นว่าช่างหัวตังนะ เอ้ย เอ๊ะฟิลวันนี้ก็วันที่สิบหกเนี่ยฟิล
อืม
เดี๋ยวมันก็ไม่ควรจะหลุดตอนนี้นี่พี่ก็ยังเล่นเกมได้อยู่นะ
พี่ก็เลยไม่ไปแข่งไม่เห็น
เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ อ่า บางทีแค่เน็ตอาจจะช้าก็ได้
โอเคโอเคกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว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  โคตรวิ่งเลยเออเออ เออเข้าเข้ากูเด็ดเลยทันทีเลย
เอาละ
เชี่ยเร็ว ไม่สิเอาคนนี้กูไม่เข้าเกมนี้นะกูเข้าเกมนี้
กระสุนก็เหลือที่นิดเดียวแล้ว
เลย
เอาเป็นว่ายิงคุ้มค่าเลยนะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะเลขอะไรวะ
หาเรื่องคนได้เลย
เดี๋ยวนะกูต้องไปทำ puzzle
ไอ้เหี้ย
กูลืมเลขไอ้เหี้ย
โอ้มือ เอา
ศูนย์กูจำได้แค่ศูนย์หก
เด็กกูหลุดตลอดเลย
กูจำได้แค่ศูนย์หก
ไอ้เหี้ยเทพจริง
เอาละศูนย์หกแล้วก็เท่าไหร่ต่อวะ
อ่า yes เหี้ยเกมเนี่ยเป็นความผิดของเกมนี้เป็นโปเกมอน เกมโง่ๆก็ตาม ไอ้เหี้ยใครจะเล่นโปเกมอนโง่ๆใครลองเข้ามาเล่น ไม่ใช่ชีวิต
อ๋อแล้วมันเป็นเลขอะไรอ่ะ ไอชิบหายเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่โปเกมอน
แย่แล้วกูไม่ได้จำเลขไว้ เดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนะมันให้เราลงมาด้านล่างใช่ไหมโอเค
ไอ้ที่ทำไม่อย่างนั้นไอ้เหี้ยกู
โอ้แย่ว่ะลืมเลขเฉยเลย แม่งเล่นเพลินจะลืมเลขเลยชิบหาย เฮ้ยหกหมื่นเจ็ดแล้วนี่ ซื้ออะไรดีนะ
อืม
โอ้นั่นไงกูเห็นแล้วหก เจ็ดแปด
กูรู้ว่าไปข้างบนใช่ไหม
Access granted.
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
Propulsion shaft
โอ้ยเหี้ยโคตรช้าเลย โอ้
I'll check it.
เชี่ยเออเข้าไปแล้วกูไปกู กูใช้คนที่อยู่
เอา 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 เอาดิวะ
เชี่ยจริงๆแต่คนไอ้ที่ เจ็บใจจริง โอ้ล่วง จบคลิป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  จบคลิป โอ้
The Matrix
เออ
เอาละ
ทุกคำก็คือแต่คนอื่นกลัวหมดเลยไม่เคยเห็นใครด้วยซ้ำ โอ้ยเหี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 ้ย เหี้ยหมดนี่
มาดิ ให้ทำไมมันออกมาเรื่อยๆเลยวะ โดนช็อตไปดิ เออเราต้องหาแท็บเล็ตก่อนนะ มีของเยอะขนาดนี้แสดงว่าก็ใกล้สิ้นสุดแล้วแหละ
โอ้ยเชี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่ไป เลยเนี่ย
Suit upgrade chamber ready for use.
โอ้
ยืนเฝ้าซีโฟ
อ๋อ ให้อัปเกรดใช่ไหม หรือว่าฮิวส่วนนั้น
อีกคนนึงจะไปนั่งขมับอยู่ที่ไหนมึงเดินออกไปสู้กับเขาดี
ตัวนี้ มันจะทำให้ปืนนั้นยิงแรงขึ้นใช่ไหม หรือว่าระดับความเสียหายของร่างกาย
นั่งขมับอยู่ ที่
อันนี้น่าจะความเร็ว อันนี้น่าจะเลือด เอาเป็นว่าเราเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะ อ๋อ อัปเกรดร่างกาย
อย่าลืม อย่าลืมนะกดย่อด้วยเพราะ
เย็ดเก้
กดย่อเรื่อยๆ
Medic station now active.
มันวิ่งเร็ว
Chambers in the craft.
เอ อ
But only one time use. Hmm? Continue to the propulsion core.
กดย่อนะมัน
You are close now.
มันโอ้
Healing process completed.
โอ้
อืม อย่างแรกเลยคือการหาแท็บเล็ตก่อน
เดินออกมาเลย
ตอนนี้เราได้สองชิ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราหาให้ครบสี่ชิ้นก่อน
ฆ่า อย่า
แต่ในห้องแบบนี้ไม่น่าจะมีนะ เพราะฉะนั้นแล้ว
ตาย
ด่านด่านหนึ่งมีอย่างน้อยสี่ชิ้นสินะ
เก่งมากเนาะ ระวังด้วย มันวิ่งไปหาระเบิด มันวิ่งไปหาระเบิดเลย ไปน้องวิ่งเก็บระเบิดแล้วน้องปา
อืมตรงนี้น่าจะมาแล้ว
ไอ้ริวมาแล้วไอ้ริวมาแล้วไอ้ริวมันมา
อ้ายคันดังจริงๆเลย
ก็บอกว่าไอ้ริวมาแล้วไง
ช่วงนี้หน้าหนาวนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองนะฮะ อันนี้มีทางให้ขึ้น
เรื่องใหม่ครับ
กูยังไม่ขึ้นกูรู้เลยว่ากูต้องเจออะไรดีๆแน่นอน หวังว่าจะดีอย่างที่กูคิดนะนะ เอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าทางนี้ ใส่กระสุนเตรียมพร้อม พร้อมเปิดตู้ เอาจริงๆนะถ้าเกมนี้ทำได้ผมก็อยากเข้าไปแอบในตู้เหมือนกันนะ
โอ้ยเหี้ยแฟดกูตอนเข้าตา
ไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวแต่กูกูกูตายเนี่ยแหละไอ้สัตว์แม่งขี้เกียจเดินไปเดินมาเหี้ย ตายทีนึงแม่งเดินยาวเลย เอาลงมาด้านล่างเหรอ เอาไอ้พวกด้านล่างนึกว่าจะไม่ลุกซะแล้วเอา หยุดเวลาเอาเฮ้ยหยุดเวลาสิ เอามันมันทำลายตัวด้านล่างเหรอ ยิงเอวเข้าไปยิงส่วนหัวยิงส่วนหัว กราดกระสุนใส่หัว
เอ้า เอ้า
เฮ้ยยิงโดนหัวแล้วนี่ ตายยากใช่ไหมนั่นก็โดนไปดิ โอเค ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่เอาเป็นว่าเราเคลียร์จุดนี้แล้ว
ตัวกูยิงมาเดินเต็มแล้วมันไม่ตายวะ
อืมตรงนี้ก็น่าจะเป็นกระสุนปืนพก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้สินะ
อ่า ปืนกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย damage มันโคตรเบา
โอเค กระสุนกลับมาเต็มอีกครั้ง
นะมึงว่าอะไรนะ
แหม่สุดยอดไปเลย กูว่าด่านนี้กูต้องเจออีกแน่ๆเลยวะอย่างที่กูคิดไว้เลย
เว้ย โอ้โห ว่าดูผมสูงไม่ได้นะ เออ
โจมตีอย่างใจเย็น สุขุมเลือด สุขุมล้ำลึก การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ แม่กูหาแท็บเล็ตได้แค่สองอันเอง อ๋อกูว่าแล้ว แย่ว่ะหาแท็บเล็ตได้แค่สองอันเอง
เออ ไม่ตายเออ
โอเค
มัน
เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมฮะกับเกม Dead Effect นะฮะ แหมเฮ้ย เหนื่อยชิบหายเลย โอเค
อะไรวะ
จบคลิปแล้ว บ๊ายบายครับคุณผู้ชมฮะ